I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My
สวัสดีครับ พบกับผม sian p เช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับบอลพรีเมียร์ลีก comeback นะครับบอลเยอะมากนะครับวันนี้แต่เดี๋ยวไปเน้นที่พรีเมียร์ลีกสี่คู่นะครับเน้นๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ขอย้อนกลับไปที่เมื่อวานก่อนนะที่ให้ไปสี่คู่นะก็เป็นจะเป็นคู่แรกทางด้านอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียก็เสมอกับสิงคโปร์ไปสองสองนะครับผมแล้วก็ คู่ที่สองนี่วางกาลาตาสลายนะครับกาลาตาสลายก็ชนะอานัญญาสปอร์ไป สองศูนย์ นะครับแล้วก็ กิเรนสปอร์เนี่ยเอ่อแพ้กับอาร์เตนสปอร์ไปศูนย์ต่อหนึ่งครับแต่ว่าแทรบซอนสปอร์นี่ทำได้เพียงแค่เสมอกับอิสตันบูลนะครับผมไปศูนย์ศูนย์นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูครับสี่คู่บอลพรีเมียร์ลีกนะครับเน้นๆนะครับผมไปที่คู่แรกนะครับนอริชซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับผม ก็เนาะเอ่อฟอร์มห้าหลังสุดของทั้งสองทีมเนี่ยนอริชนี่ เสมอสองแพ้สามนะครับนัดล่าสุดก็แพ้กับแอสตันวิลล่าไปศูนย์ต่อสองนะครับส่วนทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ย ชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็ชนะซันเดอร์แลนด์ไปห้าต่อหนึ่งนะครับในบอลคาราบาวครับนะครับผม เอ่อก็อาร์เซนอลนี่แน่นอนครับวันนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะบุกทุบกำชัยออกมาแน่นอนนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงกำลังมั่นใจนะครับหลังคว้าชัยรวดสี่หนท้ายทุกรายการนะครับแล้วก็ยิงไม่เลี้ยงร่วมๆสิบสี่ประตูเลยนะครับ เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรเข้าฝักนะครับตามระเบียบมีคุณภาพขึ้นนะครับแถมเกมเราก็แข็งแกร่งขึ้นปิดหูปิดตาขึ้นจากหลายเดือนก่อนมากอยู่เหมือนกันนะครับฉะนั้นก็ไม่แปลกที่อันดับในตารางจะค่อยๆทะยานติดท็อปฟอร์มไปตามระเบียบนะครับประกอบกับทางด้านนอริชเนี่ยเต็งหนึ่งตกชั้นในฤดูกาลนี้แน่นอนนะครับยังอาการสาหัสนะครับ ต่อเนื่องด้วยการแพ้รวดสามหนท้ายในลีกแล้วก็โดนยิงไปรวมหกเม็ดเลยนะครับแบบชนิดที่แบบยิงคืนใครไม่ได้เลยนะครับ ก็ดูทรงแล้วยิ่งมาเจอกับ อาร์เซนอลที่ฟอร์มกำลังดีอย่างนี้มีโอกาสรอดยากอยู่นะครับถ้าดูจากภาพรวมหรือ rate ต่างๆของทั้งสองฝ่ายแล้วยังไงก็ให้ต่อไอ้ปืนใหญ่แน่นอนครับเกมนี้ฟันธงต่ออาร์เซนอลรวย ก็คู่ที่สองนะครับแมนซิตี้นะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็ฟอร์มห้าหลังสุดของแมนซิตี้นี่ชนะไปสี่แพ้หนึ่งนะครับผมนัดล่าสุดก็ชนะนิวคาสเซิลไปสี่ต่อศูนย์นะครับส่วนทางด้านของเลสเตอร์นี่ ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับนัดล่าสุดก็เสมอกับลิเวอร์พูล สามสาม ในบอลคาราบาวครับนะครับผม ก็งานนี้แน่นอนครับสำหรับแมนซิตี้มีถล่มแน่นอนเพราะนี่คือเกม Boxing Day นะครับที่เปรียบได้ดั่งการมอบของขวัญให้แก่แฟนบอลนะครับและยิ่งเป็นการลงบูในเอติฮัดสเตเดียมเนี่ยเชื่อเลยว่าเหล่าขุนพลเรือใบสีฟ้าวันนี้เตรียมงัดทุกอย่างออกมาใช้เพื่อไล่ย้ำคู่แข่งแน่นอนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะว่าฟอร์มแปดท้ายในลีกนอกจากชนะรวดแล้วยังยิงไม่รวม รวมๆกันทั้งสิ้นยี่สิบสี่ประตูเลยทีเดียวนะครับสอดคล้องกับทางด้านเลสเตอร์เนี่ยที่เกมรับเข้าขั้นแย่นะครับแม้แม้จะมีแนวโน้มว่า จะวางมาแบบ มาแบบเน้นอุดไปเลย แต่เนื่องจากสภาพความพร้อมของทีมก็มีปัญหาเยอะนะครับ แต่ด้วยศักยภาพและธรรมชาติของเลสเตอร์เนี่ยเป็นสายบุกมากกว่านะครับ การจะมาเล่นรับเหนียวแน่นวันนี้ เพื่อหวังแบ่งแต้มอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีนะครับ ขนาดเกมล่าสุดที่ออกนำลิเวอร์พูลไปถึง สามต่อหนึ่ง ในศึกคาราบาวครับเนี่ยก็โดนลิเวอร์พูลกลับมาเสมอ สามสาม นะครับ ก่อนจะแพ้จุดโทษในที่สุดนะครับ ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆ เกมนี้ผมแนะนำให้ต่อแมนซิตี้นะครับ ลุย ก็คู่ที่สามนะครับเป็นในด้านของสเปอร์นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับผม ฟอร์มห้านัดหลังสุดของสเปอร์นี่ชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ นัดล่าสุดก็ชนะให้กับเวสต์แฮมไปสองต่อหนึ่งนะครับในบอลคาราบาวครับนะครับ ส่วนทางด้านของคริสตัลพาเลซนี่ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับ นัดล่าสุดก็เสมอกับเซาแธมป์ตันนะครับ สองสอง ในบอลพรีเมียร์ลีกนะครับผม เจ้าบ้านสเปอร์ก็เรียกได้ว่ากำลังอยู่ในช่วงที่เครื่องแรงนะครับ หลังจากคว้าชัยสามจากสี่หนท้ายในลีกแบบไม่แพ้ใครนะครับ แล้วก็ยิงร่วมๆกันทั้งสิ้นเก้าประตูเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าอย่างน้อยต้องมีสองเม็ด แน่นอนอยู่นะครับ ยิ่งล่าสุดเปิดรังเสมอกับลิเวอร์พูลแบบสุดมันไป สองสอง เนี่ย ยิ่งทำให้น่าจะมีความฮึกเหิมและมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้สภาพของความพร้อมของทีมเนี่ยก็ใกล้กลับมาสมบูรณ์แล้วนะครับ ดังนั้นเกมรุกแดนกลางไปจนถึงแนวรับก็น่าจะกลับมาครบเครื่องอีกครั้งนะครับ ประกอบกับทางด้านคริสตัลพาเลซเนี่ยแม้สองเกมท้ายในลีกจะไม่แพ้ใครก็จริงนะครับ แต่ถ้ามองรวมย้อนไปทั้งห้าเกมลีกที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาปาชัยไปถึงสามครั้งนะครับ และมีปัญหาเกมรับพลาดง่ายนะครับ ชอบแจกจ่ายให้คู่แข่งร่วมๆเจ็ดลูกอีกด้วยนะครับ จริงอยู่นะครับว่าเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์เนี่ยไม่เคยมีอะไรง่ายนะครับ ทว่าการโคจรมาพบกัน วันนี้สเปอร์เนี่ยมีภาษีเหนือกว่าพอสมควรนะครับ ฉะนั้นเกมนี้ผมแนะนำให้ต่อสเปอร์ไม่รอลงอาญาไก่เดืองทองผาดลุย ก็คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของเวสต์แฮมนะครับ เปิดบ้านต้อนรับมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ฟอร์มล่าสุดของห้านัดหลังสุดของเวสต์แฮมเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนัดนัดล่าสุดก็ แพ้กับสเปอร์ไปหนึ่งต่อสองนะครับในเกมคาราบาวครับนะครับส่วนทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเสมอสามแพ้สองนะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับคริสตัลพาเลซไปสองสองนะครับผม ก็เขาเรียกว่าน่าจะถึงเวลา comeback กลับมาของเจ้าถิ่นเวสต์แฮมแล้วนะครับ ซึ่งไร้ชัยรวดสี่แมตช์ท้ายทุกรายการก่อนหน้านี้นะครับ อย่างไรก็ดี การได้มีโอกาสลงบู๊ใน ที่ลอนดอนสเตเดียมในศึกบ็อกซิ่งเดย์เนี่ยถือเป็น timing ที่ลงตัวไม่เบานะครับ เพราะอย่าลืมว่าสถิติในบ้านตลอดสี่เกมลีกที่ผ่านมาก็ยังไม่แพ้ใครนะครับ แล้วก็คว้าชัยได้ถึงสามครั้งเลยทีเดียวนะครับ แถมผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นแปดประตูอีกด้วยนะครับ หากสามารถลืมความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ก็น่าจะหวนคืนความโหดเหี้ยมได้อีกครั้งนะครับ ตัดภาพมาที่ทางด้านเซาแธมป์ตันเนี่ยเอาจริงๆก็ค่อนข้างมีปัญหาด้านสภาพความพร้อมอยู่พอสมควรนะครับ และทำผลงานตลอดหกเกมลีกหลังสุดยังไม่ชนะใครนะครับ เสมอสามแพ้ไปสามนะครับ แถมโดนยิงไปรวมๆสิบสี่ลูกเลยนะครับ ดูทรงแล้วไม่แคล้วบุกปาชัยอีกตามเคยนะครับ ดังนั้นเกมนี้แนะนำให้ต่อเวสต์แฮมเพอร์ดูลาลุย ก็เมื่อคนไหนที่สนใจก็กดติดตามก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวิเคราะห์เป็นแนวทางนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็จะตามก็ได้จะสวนก็ได้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการรับฟังนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเป็นสมาชิกร่วมกันก็แอดไลน์มาได้ที่ เอส แอล บี เอส สามสิบ นะครับ หรือว่ากดคลิกได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอให้รับทรัพย์กันนะครับเพื่อนๆลุย